ฤดูกาลแห่งสิ่งสร้างเป็นการเฉลิมฉลองสากลที่คริสตชนทั่วโลกยอมรับเริ่มในวันที่หนึ่งกันยายนวันอธิษฐานระดับโลกเพื่อการดูแลสิ่งสร้าง และสิ้นสุดในวันที่สี่ตุลาคม วันระลึกถึงนักบุญฟรังซิสแห่งอัสซีซีผู้อุปถัมภ์นิเวศวิทยา ฤดูกาลแห่งสิ่งสร้างเป็นการเฉลิมฉลองความรักเมตตาของพระเจ้า ที่ทรงแสดงออกในการสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างด้วยความรักนั้น เป็นโอกาสที่เราจะแสดงความกตัญญูต่อสิ่งที่เราได้รับและรู้สึกเชื่อมโยงกัน ในฐานะผู้มีความเชื่อศรัทธา ปีนี้ เราฟังเสียงแห่งสิ่งสร้างเพื่อชีวิตของเรา ด้วยวาจาและการประกาศข่าวดีไปทั่วโลก ซึ่งรวมถึงการฟังเสียงของผู้คนที่มีปรีชาญาณ เกี่ยวกับวิธีการใช้ชีวิตภายในขอบเขตของธรรมชาติ และเสียงของสิ่งสร้างทั้งหมดของพระเจ้า พระสันตะปาปาฟรังซิสทรงขอให้เราฟังเสียงร้องของแผ่นดินและเสียงร้องของคนจนโลกกำลังร้องคร่ำครวญจากผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและการสูญเสียความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตชุมชนที่ประสบกับความเสียเปรียบเป็นหนึ่งในกลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงเหล่านี้ผู้คนสัตว์พืชและโลกทั้งใบล้วนต้องการการดูแล พระหรรษทานของพระเจ้าช่วยให้เราสามารถไตร่ตรองถึงคุณงามความดีของสิ่งสร้างรู้สึกเศร้าโศกและคร่ำครวญถึงเสียงร้องของสรรพสิ่งและภาวนาขอการรักษาและการนำทางในขณะที่เราดูแลโลกที่เสมือนบ้านของเรา โลกเป็นสถานที่ที่เราอาศัยอยู่หนังสือเล่มแรกของการเผยแสดงของพระเจ้าในปฐมกาลเรื่องการสร้างพระเจ้าตรัสว่าสิ่งสร้างทั้งหมดนั้นดีมาก โมเสสประกาศกชาวยิวผู้ยิ่งใหญ่ได้พบกับพระเจ้าครั้งแรกบนภูเขาโฮเรบโมเสสได้ยินพระเจ้าในเสียงที่มาจากพุ่มไม้ที่ลุกเป็นไฟแต่ไม่ถูกไฟไหม้ พระเจ้าทรงใช้สิ่งมหัศจรรย์แห่งสิ่งสร้างนี้เพื่อดึงดูดโมเสสที่อยากรู้อยากเห็นและบอกเขาว่าพื้นดินที่เขายืนอยู่นั้นศักดิ์สิทธิ์จากนั้นพระเจ้าตรัสกับเขาและบอกโมเสสเกี่ยวกับเสียงร่ำไห้และความทุกข์ทรมานของผู้คน พระเจ้าทรงได้ยินเสียงร่ำไห้ของพวกเขาและทรงห่วงใยเกี่ยวกับชะตากรรมของพวกเขาและขอให้โมเสสทำอะไรกับเรื่องนี้เพื่อทำงานของพระเจ้าในโลกนี้โมเสสจะเป็นผู้แจ้งข่าวดีของพระเจ้าที่นำเสรีภาพสันติ และความสุขมาให้ ในระหว่างฤดูกาลแห่งสิ่งสร้างนี้ เปลวไฟซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระจิตเรียกร้องให้เราสังเกตและฟังเสียงแห่งสิ่งสร้าง ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดบนโลก เราจะแบ่งปันกับสิ่งสร้างทั้งหมด สถานที่ของเรายังเป็นที่ที่เรารู้สึกเหมือนอยู่บ้านมากที่สุด และมีความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง ช่วยให้เราเติบโตในความสำคัญของเรากับพระเจ้า และในการดูแลสิ่งสร้างทั้งหมด เราสังเกตเห็นความอัศจรรย์อะไร เมื่อเราใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ เราได้รับเชิญให้ไตร่ตรองถึงความเชื่อมโยงของเรากับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ภายใต้ความรักแห่งการรักษาของพระเจ้า ที่ทรงค้ำจุนบ้านของเรา พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะอยู่กับเราและทรงนำทางเรา